คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด ช่วยหน่อยครับ รับมุกหมอที Want to be on your mind บทที่ห้า โมกเริ่มใกล้เขาเข้าอีกก้าวแล้วละ คุณเปิดน้ำให้ผมหน่อยสิ หิวน้ำ อืม ได้ เสียงฝาขวดน้ำที่ถูกบิดให้เปิดดังขึ้น หลังจากที่คนนั่งอยู่บนเบาะข้างกันตอบรับ ก็จะถูกยื่นมาตรงหน้าผมพร้อมกับหลอดพลาสติกสีใสที่ถูกเสียบมาให้พร้อมสรรพ เอาถือ ไม่ได้ผมขับรถอยู่ วุ่นวายจัง เพราะผมไม่ยอมรับขวดน้ำมาถือไว้เอง ทำให้ก้มหน้าลงไปงับหลอด โดยที่ตายังจับจ้องไปบนท้องถนนด้านหน้า ผมทำเพื่อความปลอดภัย คุณแก๊สคุณไม่เข้าใจหรือยังไงกัน ขับรถมือเดียวอันตรายจะตาย เอาเงียบ ไม่เชื่อเหรอคุณ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ ปล่อย โอ้ย เฮ้ยมันเย็นนะคุณ เพราะผมปล่อยมือข้างหนึ่งออกจากพวงมาลัยรถแล้ว จับลงบนขวดน้ำโดยไม่ตั้งใจจะให้ทาบลงบนมืออีกคน แต่เพราะขวดน้ำไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดที่มือของเราสองคนจะจับแล้วไม่โดนกัน เลยทำให้อีกคนที่ไม่ชอบให้ใครสัมผัสร่างกายสะบัดมือตัวเองอย่างแรง แล้วความรู้สึกก็ตกมาที่ผม เมื่อน้ำเย็นจากในขวดกระชอกลงมาเต็มๆตั้งแต่หัวยันเป้ากางเกง รู้สึกเหมือนนายแก๊สจะแกล้งลาดใส่เลยวะ น้ำเกือบหมดขวดเลยนะนั่น ก็ช่วยไม่ได้ เช็ดหน้าให้ผมเลยนะ คุณทำผมเปียกหมดแล้ว เรื่องเยอะ ก็ฝั่งผมมันไม่มีทิชชู่อ่ะ เฮ้ย เบื่อ น่าเบื่อ เฮ้ย น้อยใจ แกล้งถอนหายใจตามคนที่ทำหน้านิ่งไร้สิ่งแปลกปลอม อีกคนเลยใช้หางตามองแรงใส่กัน ช่วงนี้นายแก๊ส sad feeling เขาพัฒนาแล้วนะครับ เปลี่ยนจากทำหน้านิ่งเป็นหน้าเหวี่ยงใส่ผมบ่อยมาก มากสุดก็ทำเสียง ฮึฮึฮะฮะใส่ด้วย แล้วอยากจะบอกเลย ใครว่าคนตาโตมองหางตาไม่เจ็บเท่าคนตาเล็ก ไม่จริง หมอโมกบอกไว้ตรงนี้เลย เจ็บมาก เจ็บจี๊ดซีดซาดไปถึงหัวใจ บางทีโดนมองแรงแล้วใจเต้นตึกตักเลยนะ เต้นดังกว่าเสียงนาฬิกาด้วยคราวนี้ อีกนานไหม คนที่ใช้ทิชชู่เช็ดหน้าให้กันอยู่ เอ่ยถามออกมา สองชั่วโมงได้ เบื่อก็เปิดเพลงฟัง ง่วงก็นอนตามสบายเลย เออ คุณแก๊ส คนโดนเรียกชื่อถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เพราะเจ้าตัวรู้ดีว่าทำไมผมถึงได้เรียกกัน เข้าใจแล้ว ดีมากครับ เอ่ยชมคนที่ยอมทำทั้งที่ไม่เต็มใจ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงข้อตกลงเล็กๆระหว่างเขากับผม แต่ผมถือว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีอีกอย่างหนึ่งในการปรับจูนเขา ข้อตกลงในการเดินทางด้วยกันครั้งนี้ คือผมขอให้เขาตอบรับคำพูดของผมยาวกว่าหนึ่งคำสั้นๆ ที่เขาชอบทำแม้ค่าตอบแทนในการทำข้อตกลงจะสูงพอตัว แต่ผมก็ยินดีที่จะจ่าย หนึ่งพัน บาทสำหรับหนึ่งวัน หนึ่งวันในการออกเดินทางต่างจังหวัดด้วยกัน และผมไม่ได้จะมาแค่วันเดียว แต่เป็นสามวัน สามวันที่ผมจะต้องจ่ายค่าตัวในแก๊ส สามพัน บาท สามพัน ที่ไม่รวมค่าอาหารทั้งสามมื้อ นี่โชคดีนะ จนตัวไม่เอาค่าขนมที่ซื้อกันอีกอะโอ้ยเหนื่อย ตอบรับจ้างถางหญ้าหน้าบ้านให้คุณนาย กิ่งกี่รอบถึงจะได้ สามพัน บาทที่เสียไปคืนมา จะว่าไปผมก็ยังไม่ได้บอกทุกคนเลยว่า ตอนนี้พวกเราสองคนกำลังเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยกัน เนื่องจากผมได้ลาพักร้อน เอาไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนก่อน เริ่มแรกตั้งแต่จะไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆในกลุ่ม สมัยเรียนมัธยมที่มีกันอยู่ สี่ห้า คน แต่เพราะว่าช่วงนี้น้องชายตัวดีทำตัวแปลกๆ โพสต์ข้อความลงเฟซแสนจะเศร้าเหงาหงอย จนฝอยขัดหม้อยังน้ำตาเล็ด ผมเลยต้องเปลี่ยนเป้าหมายจากภาคใต้มาเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือแทน ส่วนในแก๊สแซฟฟิลลิ่งที่นั่งนิ่งอยู่ข้างกันตอนนี้ มากับผมได้อย่างไรนั้น ผมก็จะมานำเสนอเป็นเรื่องเล่า เคล้าไปด้วยน้ำตากระซิกกระซิกกระซิก แต่จริงๆมันก็ไม่เศร้าขนาดนั้นหรอก ที่อยากจะร้องไห้ก็คงเป็นเรื่องค่าใช้จ่าย ที่จะต้องให้เป็นค่าจ้างน้องมันนั่นแหละ จะว่าไปเขียนบิลเบิกคุณนายกิ่งงุ้งงิ้งได้ไหมนะ ยังไงผมก็ทำเพื่อลูกชายคนเล็กของคุณนายเขาอะ แล้วอีกอย่างก็อยากให้นายแก๊สแซฟฟิลลิ่งได้เจอตัวเล็กตัวน้อย ยิ้มบ่อยยิ้มจนเรี่ยราดไปทั่ว เผื่อว่าเจ้าดิษจะทำให้นายนี่ ยิ้มออกมาได้บ้าง แม้ผมจะแอบหวังเอาไว้ว่า อยากเป็นคนที่ทำให้เขายิ้มได้มากกว่าก็เถอะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ผลลัพธ์ที่ได้สำคัญที่สุดอยู่แล้ว เอาเป็นว่าอาการมาครั้งนี้ หวังใจเอาไว้ว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง ให้คุ้มกับเงินที่เสียไปมากมายมหาศาล อย่างน้อยก็เป็นผัดหมี่โคราชสักซองก็ยังดี แฮ่ ขออนุญาตวนกลับมาเรื่องที่อีกคนตกลงมาด้วยกันก่อน คงจะต้องเท้าความไปถึงเมื่อสอง สาม สี่ ห้า วันก่อน หรืออาจจะอาทิตย์กว่าก็ได้แล้วมั้ง จำไม่ค่อยได้ ช่วงนี้เจอกับนายนี่บ่อยเกิน จะเรียกว่าเจอกันทุกวันก็ได้แหละ เพราะผมผูกปิ่นโตข้าวเย็นกับเจ้าตัวเอาไว้แล้ว ส่วนมื้อเที่ยงก็แค่บางวัน บางวันที่คุณชายเขาไม่มีเรียนอ่ะนะ ราคาในการจัดส่งขึ้นอยู่กับระยะทาง และจำนวนสินค้า รวมถึงอารมณ์คนส่งด้วย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์เดียว คืองก และไอ้งกที่ว่าเนี่ย มันจัดอยู่ในอารมณ์ไหนวะ ฮะ คงต้องเริ่มต้นด้วยการขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือตัวของนายแก๊สแซดฟิลลิ่งเพราะเขายอมเชื่อใจอย่างที่ผมขอไปในวันนั้น รู้แหละ ยอมเชื่อใจกันเพราะความหล่อเหลาเอาการเอางานของผม ซึ่งมันก็เป็นวันที่ผมได้รู้ว่า เขาไม่ชอบให้มีการสัมผัสตัว แต่ยังไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร ถามใครก็ไม่มีใครบอก ไปถามหอก หอกก็ทำหน้าหักใส่ ขนาดถามคิระไป เจ้าตัวก็ยังไม่ยอมตอบ สงสัยจะนอนกอดกับแฟนอยู่ เบื่อพวกมีแฟนแล้วลืมเพื่อนฝูงวิเราจะตัดนายออกจากแก๊งแล้วนะคิระ ช่างเรื่องของคนหลงเมียเบอร์สองรองจากน้องชายของผมไปก่อน กลับมาเรื่องของนายหน้าเดียวก็เสียวูบกันต่อ คนอะไรก็ไม่รู้ แค่ทำหน้านิ่งก็เล่นเอาชิ่งช่องไม่ออก เรื่องราวทั้งหมดมันก็มีอยู่ว่า ตั้งแต่วันนั้นเราก็เริ่มพูดคุยกันมากขึ้น มากแบบที่ผมเหมือนพูดคนเดียวนั่นแหละ ถามจริง คิดว่านายแกจะยอมชวนผมคุยเหรอ บ้าน่ะ ไม่มีทางแน่ ให้ไอ้ไม้โดนเมียทิ้งเลยเถอะ ไอ้สัตว์ได้ ผมไลน์ไปคุยกับนายแก๊สทุกวัน คุยเรื่อยเปื่อยไปทั่ว แม้กระทั่งยิงมุกไร้สาระ มุกควายที่เคยจะเล่าให้ฟังก็ยังส่งไป อีกคนก็เหมือนเดิมแหละ ไม่ต้องไปทาย อืม อืม ตอบกลับมาแค่เนี้ย ไอเราก็คนส่งก็แสนจะท้อ พ่อแม่ยังไม่เคยทำร้ายจิตใจขนาดนี้เลย ไอเด็กนี่มันเป็นใครวะ ทำให้หงุดหงิดหัวใจและสมองได้ตลอดเวลา ดังนั้นผมเลยเริ่มจะตั้งข้อแม้โดยการแลกกับเงินที่เขาเรียกร้อง บ้าวะ เป็นหมอรักษาคนไข้ แทนที่จะได้เงินตอบแทน กลายเป็นผมจ้างคนไข้มารักษาซะงั้นเลย เอาเถอะแค่นี้จิบจิบ เงินเดือนหมอเดือนละเป็นแสน นี่เรามาไกลมากแล้วนะ ยังไม่เข้าเรื่องที่ชวนนายแก๊สมาด้วยกันได้เลย เอาเป็นว่าเล่าแบบย่อๆเลยละกัน ก็คือการนั่งยองๆเล่า แฮ่ๆเกาล้อเล่น อย่าทำหน้าอึดอาใส่กันสิ เอาจริงๆแล้วนะ <coughs> เมื่อหลายวันก่อนในช่วงเย็น นายแก๊สก็เอาข้าวมาส่งผมปกตาปกติ ผมได้เพิ่งวางสายจากคุณแม่คนสวย ซึ่งโทรทางไกลมาด้วยความกังวลใจ กังวลจนนอนไม่หลับคิดดู โมก ลูกคุยกับน้องหรือยังอะเมื่อวานเห็นโพสอะไรเศร้าๆอีกแล้ว เรื่องที่คุณนายกังวลใจไม่ใช่เรื่องใดเลย ก็เรื่องของลูกรักลูกแพงน้องชายของผมเนี่ยแหละจนตัวโพสเฟซบุ๊กเอาไว้เศร้าๆ เล่นเอาคุณนายกิ่งอยากบินกลับมาปลอบใจ ไม่มาสวินโพส ฉันขอโทษ แค่นี้เลยที่ไอ้น้องชายผมมันโพสต์ ขอโทษอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คงไม่ได้ขอโทษฉันแน่ๆ มันคงทำตัวแย่จนตัวเล็กงอน เพราะในคอมเมนต์ของเพื่อนเจ้าดิส เข้ามาบอกว่าไอ้น้องชายผมใจเย็นๆ เดี๋ยวตัวเล็กหายงอนก็กลับไปเอง นั่นแปลว่าสองคนแยกกันแน่ๆ แต่มันจะไม่มีอะไรไปมากกว่านี้เลย หากเจ้าดิสแฟนเด็กของน้องชายตัวดีของผม ไม่โพสต์ตอบโต้ เป็นโพสต์ที่ตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมค้อม ไม่ต้องสืบด้วยว่าน้องโพสต์ถึงใคร This is me post คุณควรคิดก่อนที่จะทำนะ ใช่ ผมก็คิดแบบนั้น ทำอะไรก็ควรคิดให้ดีก่อน ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วก็ค่อยมาขอโทษ คำว่าขอโทษทำให้คนได้รับการให้อภัยเสมอ แต่ไม่ได้ทำให้ความเสียใจของคนโดนกระทำเบาบางลงเสมอไป ความเชื่อใจก็อาจจะลดลงไปด้วย เฮ้ย เบื่อความหล่อของตัวเอง พูดอะไรก็ฟังดูดีไปหมดเฮ้ย บางทีตดก็ยังเสียงเพราะเลย บ้าวะเขินจัง เอาเถอะเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละ ผมเลยบอกแม่ไปว่าไปดูสถานการณ์ให้ถึงที่ แล้วพอดีเห็นหน้านิ่งๆของนายแก๊ส แล้วอยากให้ไปเจอตัวเล็กด้วย ก็เลยลองถามดูว่าคุณชายเขาว่างจะไปด้วยกันไหม คุณไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันปะผมจะพาไปรู้จักคนคนหนึ่งด้วย รู้จักทำไมอะเออ นั่นดิทำไมต้องพาไปรู้จักด้วยวะ ทางอยากกับว่าจะพาแฟนไปแนะนำเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วไอ้หมอคุณต้องดึงสติกลับมาก่อนนะครับ พอดีผมจะไปธุระเรื่องน้องชายด้วย เลยชวนคุณนั่งรถเล่น ไม่อะเสียเวลา ผมจ้างก็ได้ เอ้า เอาปะวันละเท่าไหร่ พอผมบอกว่าจะจ้าง เจ้าตัวก็จะสนใจขึ้นมาทันที แล้วมันก็เข้าทางผม เมื่อเขาถามกลับมาอย่างเช่นเคย คุณอยากได้เท่าไหร่ ลองบอกมาก่อนสิ สองร้อยได้ไหมวะ พันห้าต่อวัน ฮะ นี่ค่าตัวคุณหรือค่าเช่ารถตู้วะเนี่ย แพงมากอะคุณแก๊ส ลากเสียงยาวกันเงากระงอด คนบ้าอะไรค่าตัวโคตรแพง ไปก็ฟรี รถผมก็เป็นคนขับ เรื่องพูดคุย entertain ก็ไม่ต้องถาม ยังไงเขาคงไม่เล่าเรื่องตลกให้ผมฟังแน่ ให้เอาช้างมาบนเลยก็เถอะ ถ้าน้องเล่าผมยอมเป็นเมียเลย เอ้า เอ๊ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันจะดีไหมวะ จำกัดว่าต้องแค่ทริปนี้นะเฟ้ย งั้นไม่ไป โหคุณ ลดหน่อยไม่ได้เหรอ ขอวันละเอ่อเจ็ดร้อยได้ปะ ไม่แปดร้อยไม่ เก้าร้อยไม่เอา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 อย่างงี้พันบาทขาดตัว คุณไม่ไปผมอุ้มนะ แค่ขู่ไปอย่างนั้นแหละ ไปอุ้มเจ้าตัวดูดิ ผมได้โดนต่อยหน้าแหกแน่ แค่จับมือยังสะบัดแรงขนาดนั้น นี่ฮะอุ้มขึ้นมาโดนกระทืบตายแน่เลย พี่หมอบอบบางนะหนูนะ อืม อืมแปลว่าตกลงใช่ปะ อืม โอ้ยพวกคุณ ทูนหัวของบ่าว พูดยาวอีกนิดเถอะครับ เออ ไม่เอา อืมได้นะเว้ยคุณ พูดดักเอาไว้ก่อนเลย ดูทรงแล้วต้องพูดคำว่าอืมได้อีกแน่ มุกเก่าอย่าเอามาเล่นกับหม้อโม่คนนี้นะครับ ผมน่ะจำได้ว่าแต่พูดอะไรไป อืม ตกลง ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อารามดังพลุสว่างปุ้งปังดังขึ้นในหัว แค่เพียงอีกคนต่อมาสามคำ ยาวขึ้นกว่าเดิมมาอีกหนึ่ง อืมหน่อยมันก็จะต้องสี่ แล้วขอวันนี้มันเท่าไหร่ครับ สามร้อย โอ้ยทำไมสามร้อยเลย อีกคนชี้มือไปที่นาฬิกาข้อมือแทนคำตอบ นั่นแปลว่าที่ราคาขึ้นมาถึงสามร้อยบาท เพราะค่าเสียเวลาของเขา แล้วกี่นาทีอะสามสิบ ใช่เหรอ เราคุยกันนานขนาดนั้นเลยเหรอ คุณโกงผมหรือเปล่า โอ เอ็ม จี เขาจับเวลาเอาไว้ด้วยนะทุกคน แขนขาวถูกยื่นมาตรงหน้าผม มีนาฬิกาดิจิตอลหน้าปัดสีดำที่มีตัวเลขจับเวลาวิ่งอยู่ มันขึ้นเลข สามสิบจุดสี่ห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เดินไปเรื่อยๆไม่มีหยุด ผมเหลือกตามองเขาด้วยความตกใจ คนอะไรยกได้มีระบบมาก และนั่นแหละ คือเรื่องราวทั้งหมด ที่ทำให้ผมกับนายแก๊สแดดเกลือทั้งโลก ถึงได้มานั่งกองรวมกันอยู่ในรถคันหรู หูเห็นนางฟ้าคนนี้ คุณหลับแล้วเหรอ ยังอะอยากฟังเรื่องตลกไหมคุณจะได้ไม่เบื่อ ถามออกไปทั้งที่รู้คำตอบอยู่แล้ว แต่ก็ยังจะถามเพราะหวังคำตอบของเขาว่าจะเปลี่ยนไปบ้างทำเหมือนกับการสอนเด็กน้อยหัดพูดนั่นแหละ ไม่อยาก แม้จะยากกว่ากันมากก็เถอะ เฮ้ย คุณก็ใจร้ายตลอดเลยแหละ ตามใจ เขาเงียบนิ่งไปสักพัก หลังจากที่ผมถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะพูดออกมาสั้นๆ แต่เป็นคำสั้นๆ ที่ผมโคตรจะปลาบปลื้มใจ น่ารักที่สุดเลยแก๊ส เรื่องมันมีอยู่ว่า ไม่รอให้เขาพูดอะไรต่อ แค่ออกเสียงเฮือกในลำคอ ผมก็พอใจแล้ว ผมจึงเริ่มเล่าเรื่องที่คิดว่า น่าจะตลกที่สุด ที่อินเดียเนี่ย ได้ขึ้นชื่อว่ามีขโมยเยอะมาก เขาก็เลยประดิษฐ์เครื่องจับขโมยออกมา แล้วก็เอาไปติดตั้งไว้ที่ตลาด ผ่านไปแค่ห้าชั่วโมง ก็จับขโมยได้สามร้อยคน สุดยอดเลยนะคุณว่าปะ คงงั้น แล้วพอทีเนี้ย พออเมริการู้ปุ๊บ ก็เลยสั่งซื้อเครื่องจับขโมยนี้มาติดตั้งบ้าง เวลาผ่านไปแค่สามชั่วโมงเอง เขาจับขโมยได้ถึงร้อยคนเลยอะไอ้บ้าเราก็เห็นว่าเขาใช้ได้ผลดี ก็เลยอยากได้เป็นแบบเขาบ้าง รีบสั่งซื้อเครื่องมาติดตั้งเลย แล้วคุณคิดว่ายังไง เราจะจับขโมยได้กี่คน คุณอ่ะอย่าเงียบดิ เล่นกับผมหน่อย สามสิบนาทีหายอะเคยอ่านแล้ว โอ้ย อะไรวะแก๊สนายทำเราแซดเลยอ่ะหอยแดกไปเลยฉัน อุตส่าห์รอขำก้างแล้วนะ กะว่าเรื่องนี้อีกคนต้องปากกระตุกบ้างแหละ รอเฉลยจนเหงือกกระตุกเร็วด้วย แล้วดูได้นั่นดิ ตอบกลับมาอย่างนิ่งอ่ะ โอ้ย โมโหจนใจเจ็บ ช่วยออก feeling หน่อยไม่ได้หรือยังไง แบบว่าสามสิบนาทีเครื่องหายอย่างเงี้ย แบบเนี้ยเราทำได้เปล่าแก๊สผมอยากร้องไห้อ่ะทุกคน ผมจะไม่คุยกับเขาจนกว่าจะถึงคอนโดน้องชายเลยละกัน มันเหนื่อย มันเป็นท้อ ท้อจริงๆ มันทรมานหัวใจดวงน้อยๆผ่าตัดยืนนานสามชั่วโมงยังไม่เหนื่อยเท่าเล่าเรื่องตลกแล้วไม่ขำเลย เสียใจจะจะร้องไห้เป็นแบงค์ห้าร้อยจะได้เอามาจ้างนายแก๊สขำแม่จ๋าคุณแม่ช่วยต้นโมกด้วย เป็นบ้าหรือไงทำไมอ่ะฮะทำไมถามกลับไปด้วยเสียงห้วนๆบอกเลยตอนนี้โมกงอนอยู่ แม้นายจะชวนฉันคุยก่อนก็เถอะ เขาชวนผมคุยก่อนละอย่าหันมา แก๊สนายถามเราก่อนเหรอ มองทางผมว่าตื่นเต้นมากเกินไป ผมเลยหันควับไปมองหน้าเขา เจ้าของใบหน้าเรียบนิ่งขมวดคิ้วยุ่ง ก่อนจะพูดเสียงดังให้ผมหันกลับไปมองทาง เออเออเออครับครับครับว่าแต่เมื่อกี้คุณ เงียบไปหุบปากไปซะ เออครับ ทำท่ารุดซิปปากตัวเองแล้วนั่งเงียบ แต่ไม่ว่าจะแอบเหลือบตาไปมองคนข้างกัน เจ้าตัวก็แอบเหลือบสายตามองผมเหมือนกันนั่นแหละ เห็นนะ แต่ผมพอมองกลับไปก็ทำเป็นหน้าหันหน้าหนีไปอีกทาง เขินแหละดูออก เขินแล้ววะ บ้าไม่ใช่หรอก คงแค่เจือนๆ เก่งมากเลยครับ แปะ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  จะจับหมอ อุ้ย โทษที ลืมตัวเผลอยื่นมือไปวางบนหัวของคนหวงตัว เหมือนที่ชอบทำกับเจ้าดิกตัวเล็ก เลยโดนอีกคนโวยวายใส่ แถมได้กระเป๋าฟาดไหล่มาอีกหนึ่งที หวงตัวจัง เรื่องของเรา ครับ เรื่องของคุณ แต่สักวันมันจะต้องเป็นเรื่องของเราสองคน เฮ้ยบ้า
พูดอะไรวะ
เออ นั่นดิ ฉันพูดอะไรออกไปกันวะ เผลอพูดแบบนั้นออกไปได้ยังไง เรื่องของเราสองคนวาซ่านมันควรจะใช้กับคนที่มากกว่าเพื่อนปะ ไม่ใช่กับคนที่อยากผมอยากจะรักษาเขา เออ นอนนะ ครับ ผมขับรถมาจนถึงจังหวัดปลายทางที่ต้องใช้เรียนอยู่ ใช้เวลาหลังจากที่อีกคนบอกว่าจะนอนประมาณชั่วโมงนิดหน่อย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้ว รวมเวลาทั้งหมดก็สี่ชั่วโมงยี่สิบนาที แต่ยังไม่ถึงจุดหมายสุดท้าย คือคอนโดของน้องชาย ซึ่งมีห้องของผมที่ซื้อไว้คู่กับห้องของเจ้าต้นไม้ด้วย ซื้อเผื่อเอาไว้ตอนที่พ่อกับแม่คิดถึงลูกชายคนเล็กมาก แล้วจะมาหา จะได้ไม่ต้องไปพักที่โรงแรม ครั้งแรกที่รู้ว่าต้นไม้สอบติดที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ พ่อแม่ขอให้ผมช่วยดูที่พักให้น้อง เป็นจังหวะเดียวกับที่คอนโดที่น้องชายผมพักอยู่ เพิ่งสร้างเสร็จไม่นาน ผมเลยติดต่อทางโครงการเพื่อขอซื้อห้องพักขนาดใหญ่ที่สุด แต่ไม่ทัน เพราะถูกจองไปจนหมดแล้ว จากที่จะตั้งใจจะซื้อห้องใหญ่ห้องเดียวไปเลย กลายเป็นต้องซื้อสองห้องติดกันแทน รถยนต์ของพวกเราขับมาเรื่อยๆ จนถึงสี่แยกไฟแดงสุดท้าย ก่อนจะถึงคอนโด บรรยากาศโดยรอบร่มรื่น และอากาศเย็นสดชื่นแตกต่างไปจากเมืองหลวงที่ผมอาศัยอยู่ ถนนที่นี่กว้างขวาง รถที่ผมขับผ่านไปผ่านมาก็ไม่มาก วันนี้เป็นวันศุกร์ ซึ่งคนที่หลับอยู่ข้างกันโดยเรียนมา จนตัวบอกว่าวันนี้ไม่เคยหยุด จะหยุดสักครั้งก็คงไม่เป็นไร แต่ไม่ได้เป็นคำพูดนะ มาเป็นข้อความทางไลน์ ถ้าเขาพูดยาวเพื่อบอกเหตุผลผมได้ขนาดนั้น ผมว่าวันนั้นเขาคงหัวเราะได้แล้วล่ะ วันนั้นที่ไม่รู้ว่าวันไหน แล้วมันจะมีไหมนะวันนั้นน่ะ คุณ คุณ ถึงแล้ว อืมอืม เสียงงัวเงียตอบรับกลับมา ก่อนคนที่นอนตะแคงข้างหันหน้าไปทางประตูรถฝั่งตัวเองแล้วค่อยๆหมุนตัวมาหากัน ตาสวยยังถูกปิดไว้ด้วยเปลือกตาสีอ่อน มือขาวถูกยกขึ้นมาขยี้ตาไปมา ผมที่กลัวว่าถ้าขยี้แรงๆแล้วตาเขาจะเจ็บ ก็เลยจับมือขาวเพื่อให้หยุดลง คนโดนจับมือมีท่าทางตกใจ มือเล็กรีบล้างเพื่อที่จะดึงออกจากมือผม เปลือกตาสีอ่อนเปิดกว้างให้เห็นดวงตากลมโตที่มีแววตื่นกลัว ปล่อย ปล่อยนะ บอกให้ปล่อย ใจเย็นใจเย็นคุณแก๊สใจเย็น
อย่า อย่าจับ ไม่ขำแล้ว ปล่อยนะ ไม่หัวเราะแล้ว
ดวงตากลมโตเริ่มเอ่อคลอไปด้วยน้ำตา ก่อนเจ้าตัวจะหลับตาลง แล้วร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมา มือข้างที่ว่างก็ยกขึ้นมาปิดปากตัวเอง ทั้งยังพูดอะไรแปลกๆออกมาอีกด้วย ไม่หัวเราะแล้วอย่างนั้นเหรอ แก๊สนี่พี่หมอเองใจเย็น อย่าร้องสิ ลืมตาก่อนมองหน้าพี่
ขอโทษ ไม่ทำแล้ว จะไม่หัวเราะอีกแล้ว ปล่อยนะ ปล่อยเถอะ แก๊สเจ็บ
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว พี่หมอปล่อยแล้วนะคนดี ผมยอมปล่อยมือออกจากแขนเขา พูดปลอบเบาๆเพื่อให้เขาผ่อนคลาย และอดไม่ได้จริงๆ ที่จะดึงคนร้องไห้สะอึกสะอื้นเข้ามากอด และเขาก็ไม่ได้ฝืนตัวหนีอ้อมกอด แต่กลับซุกหน้าลงมาด้วยความเต็มใจ มันแปลกแฮะท่าทางของเขาแปลกๆ ไม่ชอบให้จับมือ แต่กลับไม่ขัดขืนที่โดนกอด อาการแบบนี้มันคืออะไรกันแน่นะ
อย่าจับแขนได้ไหม อย่าจับอีกนะ เราไม่ชอบ
ครับไม่จับแล้วขอโทษนะ อืม ถ้าอยากเล่าอะไรก็เล่าได้นะ พี่หมอพร้อมรับฟัง คนได้อ้อมกอดผมทำแค่พยักหน้ารับ เขาจะดันตัวออกไป รีบปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยแล้วเปิดประตูลงออกจากรถไปเลยงอแงหน้าดูเลยแฮะ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บาย
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio